อ่ามีใครเปลี่ยนคู่ไหมครับพี่บัตร พี่บัตร
อะ
มีใครเปลี่ยนคู่ไหม
ไอ้ไอ้ดังด้วยเอามาเดินหน้ามาสี่คันเดินหน้ามาแค่สี่คัน เดินหน้ามาสี่คัน เดินหน้ามาสี่คันพอที่เหลือพอถอดหมวกถอดหมวก ถอดหมวกออกเดี๋ยวตบหรอกถอดหมวก
ใจเย็นโอ้โหเก่งจังเลยไอ้เหี้ยพอเห็นผอมๆได้เก่งจัง กติกานะครับอย่างเช่นเคยครับก็
เหมือนเดิมนะ
เราจะมีการบันทึกภาพนะครับหอมแก้มจูบปากนะครับจบกันนะครับผม
ไม่ใช่ไอ้บ้าหอมแก้มอย่างเดียวพอ
อ๋ออย่างเดียวเหรอ
เอาแค่หอมแก้มเดียวพอ
ครับ
ไอ้นี่พร้อมยังใจมึงพร้อมยังมึงพร้อมยังเนี่ย พร้อมที่จะหอมยัง
พี่เขาบอกว่าคู่นี้เราเพิ่งคบกันได้แค่ได้จับมือก็ดีใจแล้วมือสั่นแล้วเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอ
เพิ่งคบกัน
มึงดูมือผู้หญิงจะล้วงมาหน่อยนี่สาวได้เลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ไม่ใช่แล้ว ให้เลือก
เอายังเอาเอาเอา
ให้เลือกระหว่างจูบจูบจับจบ
เอาเลย
เอาจบ
จูบจับจบไอ้บ้าเอาแค่หอมแก้มเอาหอมแก้มดูนี่ดูมองกล้องหอมเร็วหอมหอม หอมอ่ะเออ
โอ้ เดี๋ยวนะฮะน้องเพิ่งตื่นเลยครับซื้อ
เสื้อมาเสื้อเออลุยวิตตอง
ชุดนอนหลุยส์วิตตอง
นี่ก๊อปมาเปิดของแท้ไหม
นี่
เอามา
คนดังคนดังนางเอกไทยบ้านเดอะซีรีส์
จริงเหรอ
นี่ดูทรงผมม้าเตอร์นี่
เย็ดเย็ดเท่ ไม่ไม่
น่ารักด้วย
ไม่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 ทันแล้วไม่ทันแล้วเอามึงทำยังไงหอมเร็วมามา เฮ้ยตะก๊อก
ทำไมไม่เร็วนะโอ้โห
เอาเร็ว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 
ทันโทษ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 เออโอเค
อ่ะ
ห้องนี้
เร็ว
คู่นี้เด็กๆมาดูคู่นี้
เออ
อ่า
เอาเอาแบบมึงอะมึงอะสามรอบแล้วกูจำได้
อ่า
หนักหนักให้กูดูทีนึง
เอาให้แบบ
หนักหนักให้กูดูทีนึง
เอาให้เหล็กดัดฟันหลุด
เอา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 
โอ้
โอ้ย
ยไอสัตว์เลย ไอ้ยันชัยไว้
ไอ้แม่เย็ดแม่ยกมือไหว้ไอ้เหี้ยไม่เอา
โดนโดนโดน
ไม่เอาโอ้โหไม่ยกมือไหว้
เอา คู่นี้ใครแล้วพันไลเอาเว้ย
พันลิ้นพันลิ้นเออต้องพันลิ้นเนี่ยแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ ย
อ่ะเฮ้ยยังไงวะไอ้ตียังไง
ใช่แฟนจริงเปล่าสารภาพมา
ยังไง ไอ้มันเนี่ย
อะไรนะเมียน้อยโอ้ยสัตว์
เมียน้อยแม่เย็ด มึงเก่ามากลุยรอยเยี่ยอะไรลุยดิเร็วลุย
โอ้ยกระชากด้วยสัตว์
ไอ้สัตว์ทำลายกันเลยตอนนี้
ไม่ใช่ฟันน้องเลือดออกฟันเฉาะ
เอาแหวกแหวก
อ่าน้องคนไหนโสดไหมครับพี่อยากแข่งรุ่นคู่รักครับ
อืม
น้องมากับแฟนไหมครับน้องมากับแฟนไหมครับอันนี้มากับแฟนไหมครับมากับผัวนะครับเอาชิบหายเฮียแข่งไม่ได้เลยทีนี้มาใครอ่ะ
อืม อืม เหี้ยแล้วไงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นู่นเลยมึงมาอยู่กับแจ็คแขกเลย
มากับใคร จะแข่งเลย
เอ้าไม่ต้องคุยเยอะเดี๋ยวเวลาจะล่วงเลยรออะไรเราลุย ลุยดิเอ
อ่ารอตากล้องผมด้วยครับ
อ อ่า
อุ้ยผู้ชายหล่อโอ้ยหล่อไอ้ฟินโอ้ย
เย็ด
หล่อน่ารักจังเลย
เฮ้ยอีดอกตอแหลไปแล้วมึงอะ
แข่งเสร็จแล้วไปอยู่กับเจ๊เดี๋ยวเจ๊ซื้อเครื่องชักว่าวให้นะ
ไอ้สัตว์เกินจากเรา
ผู้ชายหล่อเคยถูกรุ่นพี่ยักผัวไหมครับ
เอ้ารออะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สัตว์ออกปากด้วยไอ้ใส่แม่งเอาจริงเว้ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่จูบคนข้างหลังจูบพี่ กูอยู่กูอยู่จะแคบมา
เอง เอาลุยรออะไรลุยแล้ว
โอ้โห น่ารักมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหอมเดียวไม่พอแม่งทำปากจูบด้วย
แล้วก็วันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากลูกชายคนดังนะครับวันนี้เขามาร่วมงานแข่งทุเรียนนนท์ด้วยครับลูกชายพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับสวัสดีครับผม
ชื่อ ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้โรเบิร์ตสายบ้องนะ
อันนี้แฟนจริงเหรอสภาพมึงหาแฟนอยู่อย่างนี้ไม่ได้เหรอกูถามมึงจริง
โอ้ยสัตว์
ไม่
สมัยมึงวัยรุ่นก็ทรงนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ หน้าตามึงก็
โอ้ยเหี้ย
ดีๆมันไม่ได้กินลูกขี้เหร่เลยอะ
สมัยมึงวัยรุ่นมึงก็ทรงนี้พี่พันธุ์
แฟนมึงหน้าตาเหี้ยมากเลยมึงรู้ตัวปะเนี่ย
เขาอาจจะดีที่จิตใจ อ่ะหอมแก้มหอมแก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่จบแล้วหน้าเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยสัตว์แม่
ถามจริง
โดนเด็กต่อยกูไม่ช่วยเลยเว้ยอ่ะหอมแก้มหอมแก้ม โอ้ น่ารักมาก
กู
สู้สู้
เดี๋ยวกูยังสงสัยกันกูยังสงสัยตรงหน้ามันอยู่เนี่ย
กูชอบทีมงานมากเลยกูรู้มึงก็โกง
เดี๋ยวแล้วมึงดูเลยมันมาทีมเดียวกันไอ้นี่เสื้อยังใหม่ไอ้เหี้ยนี่มึงเสื้อกูลองปี้กันมาปะเนี่ย เจ็บมาก
มันซักผสมน้ำมันเครื่อง
อ๋อ มา พอไหมเฮ้ย เป็นไงกูรู้มึงก็โกงแล้วสุดท้ายเป็นไงยาว
ท้ายไม่เดินแล้ว
น่าจะเดินกลับกูดูทรงแล้ว
อ๋อไม่ได้เดินไม่ได้เดินท้ายอะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วแต่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนผู้ชายด้วยอะ
น่ารัก เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่เหรอ
ผู้ชายเดิม
ใช่เหรอใช่เหรอ ฮะ นี่อะไรนะ นี่ตั้งฉากไปนะไอ้นี่คนขับเหรอ กูจำไม่ได้ว่าไม่ใช่คนนี้ไอ้นั่นลำวันนี้เยอะกูจำได้
ไอ้ที่นี่เขาเสือกเรื่องชาวบ้านเก่งแล้วเนี่ย
มึงดูเนี่ยมันน่าจำไหมลองดูหน้ามันดิมองหน้าพี่เด้มันน่าจำมากเลยนะ
น่ารัก จำมากเลยใช่
เออเพราะหน้าตาอย่างมันมีไม่กี่คนหรอกในประเทศเนี้ย
แม่ แม่คุณเอ้ย เขียนคิ้วเหมือนไอ้นี่เลยกาดชิวหน้าเลย
เดินหน้ามาเดินหน้ามาไอ้นี่ไอ้นี่ไม่กล้าแซวดูหน้านี่โคตรโหดเลย
โอ้ สายเบิร์นเนี่ย
เดินหน้ามาเดินหน้ามาให้ครบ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 ให้เต็มเต็มสี่เลนเฮ้ยมึงโยกมานี่หน่อยไอ้นุ่นเข้าไม่ได้โยกมา
อ่า พี่ครับ พี่มาทางนี้เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าลายเข้าลาย
เออเดี๋ยวพี่ถือให้พี่ถือให้ได้ขี่ขนาดนั้น
เออดูหน้าด้วย
เอออ่ะ Super Cup มา Super Cup มา นี่เน้นเข้ารอบไม่เน้นเข้ารอบโอ้ย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหมึงเอฟเฟกต์มึงเยอะมากเลยว่ะ นี่นะที่แล้วไอ้สองคนนี่หน้าใหม่
หน้าใหม่
โอ้ยเย็ดเป็ดฝั่งนู้นมีต่อน้ำหนักเว้ย
หล่อโอ้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีต่อน้ำหนักด้วยไง
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
เย็ดโดดูดิแล้วคุยมึงนี่แล้วดูนี่แล้วดูคุยมึงด้วยเมื่อกี้เนี่ยพอคุยเสร็จปุ๊บฝั่งนี้ต่อน้ำหนักเว้ย
ใจใจพี่เกินร้อย อ๋อยิกลิ้นด้วยยิกลิ้นด้วย
กระดิกตีนรอไม่เตะมึงอะ
ไอ้เหี้ยกูตอนแรกกูเดียว
เดี๋ยวงั้นเอาคู่นี้ก่อนเลยดีกว่า
คนนี้ก็เลยครับ
ลุยรอแล้ว
นี่ทุเรียนเรารุ่นรุ่นยุคแรกๆเลยนะเว้ย
อ่า
อ่ะพอมาบอกแกครับโอ้โห โดดเดิม
เย็ดเป็ดเอาแล้ว
ตอนแรกน้องเขาอ่ะตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเลย
อ่าอ่าอ่าแล้ว
และนี้สวยไงเพื่อนแกล้งเอาขนมไม่กินขนมแม่งผสมผงฟู
อ่า อ่า
น้องก็แพ้ผงฟู
ไม่ใช่บ้าอ้วน
เอาเหรอ
เอา เฮ้ยรออะไรไม่คุยเยอะ
โอ้โห ไม่โดนมานานโอ้ยขอจุบน
ไม่คุยเยอะ
จุ่มนานๆจุ่มนานๆเอาโอ้
เป็นไง แค่แค่โอ้โหแล้วดูดปากด้วยเป็นไง
ย อ่าโทษทีครับคันนี้ขี่ไม่ได้แล้วครับ
เย็ดเด้อ ทำไมครับ
หัวเทียนแฉะ
<laughs>
อ่ะไอ้ทีนี้
เฮ้ยรอรออะไร
กูรู้
กูรู้มึงก็โกงลุยลุย
มึงก็โกง โอ้โหยหอมเอ่อพี่ครับรบกวนร่วมกิจกรรมกับพวกผมหน่อยนะครับพี่อ่าพี่อย่าต่อยผมนะครับพี่ช่วยหอมแก้มแฟนผมพี่หน่อยนะครับโอเคครับโอเคครับโอ้ยน่ารักมาก
ลุย เย็ดโดเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอดูหน้าก่อนกูขอดู
ขอบคุณ ขอบคุณ
ไหนไม่โหด มึงรอกูก่อนมึงรอกูก่อน
พอไหม
เนี่ยแหละกูชอบวัดจิตตรงนี้แหละพอเบิ้ลกัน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 แต่พวกออกมาแล้วมึงโว้
อ่า
ชอบวัดจิตตรงนี้แหละ
อ่าพี่พันธ์ครับ
เดี๋ยวกูถือไม้แป๊บเดียว กูปวดเยี่ยว
เชิญใจเย็นนอนท่ออากาศเขา
เอ้ากูนึกว่าที่ฉี่
คันนี้ดีกว่า
ไงวะ
เสร็จไว
ทำไมอ่ะ
ระวังแตก โดนนิดโดนหน่อยแตกน่าจะติดตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่า
เดี๋ยวไอสัตว์มือจับถือว่าผู้หญิงหรือเปล่าไอสัตว์เป็นทอมด้วยนะ
เดือน เลื่อนไมค์บลูทูธด้วยเฮีย
ไม่รู้
แต่ว่าเตือนไว้นะครับตอนนี้นะฮะสำหรับช่วงลอยกระทงนะครับท่านใดที่ไปลอยกระทงแล้วอาจจะเจอแมลงนะครับเพราะว่านีออนมันพี่พัน
อ่า
แล้วก็มันมากัดเกิดทำให้เกิดเป็นอาการแพ้
อ่าฮะ
แบบพี่คนนี้ได้นะครับนี่คืออาการแพ้แมลงของช่วงลอยกระทงนะครับ
เอ่อเอาเรื่องจริงๆเลยตอบตรงๆเลยเมื่อไหร่
เมื่อคืนครับ
โอ้โห
กี่ดอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องไปถามคนนี้ละหลายกัดนะ
กี่ดอก
ผ่าน
กี่ดอก
ไอเฮียเกิดแม่เขามาด้วย
เย็ดแม่สาม
โอ้ยเอ่อ
นี่ถ้าเป็นกูถ้าเป็นกูกูไม่มาสนามแล้วระบม
โทษนะครับน้องครับ น้อง น้องครับ ซอยเขาไม่นับนะครับยอมยอมยอมอ้าวหอมแก้มกันหน่อยครับหอมแก้มกันหน่อย
เอาหอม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 
โอ้ยน่ารักมาก คู่นี้ผู้ชายน่ากิน
ผู้ชายมีหนวด
เดี๋ยวไปเอาขนมครกที่บูธเจ๊แขกกับพี่นะจ๊ะ น่ารักมาก ชื่ออะไรมาจากไหนครับ
บ้านแพ้วครับ
เด็กบ้านแพ้วด้วยท่อสูบน้ำใหญ่
พญานาค
พญานาค
พญานาคซิ่ง
โอ้โหเดี๋ยวดูอ่ะหอมแก้มหน่อยครับหอมแก้มหน่อย โอ้โหน่ารักอ่ะอ่ะไปหอมแก้มคนนู้นด้วยครับอ่ะ
อืมเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
อ้าวเหรอ
เอาไม่ต้องคุยเยอะหรอกหวดเลยดีกว่าเราเออ
โอ้ยได้ช้าว่ะโอ้ยกูนี่ได้ช้า
ไม่ใช่ที่กูไม่คุยเยอะไปเลยกูฉามัน
ใช่
กูฉามากด้วย
จะรัก
เล่นแม่งซะดีไหมเนี่ยไอ้สัสเอ้ย
รักแต่เธอนั้นน่าวะ
เอาเร็วลุยลุย ไปยัง อ่านไหมอ่านไหม อ่านไหมอ่านนะเอาแล้วเตรียมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องยังไม่ใส่หมวก
เบาเบาวิธีแนะนำรัดเอวแน่นๆรัดเอวแน่นๆเพราะมันเคยมีหงายท้องหล่นมาแล้วพร้อม
เฮ้ย พี่พันธุ์อะไรวะ นี่ทำไมรถประจวบมันแรงทุกคันเลยวะอ่ะไม่จริงๆมันขี่มาไกลรถมันต้องห่อ
ทำไม ก็
สูบมันต้องแบบล้าไอ้เหี้ยแบบ
คอนเซ็ปต์มันมีง่ายๆไง กูก็รู้
เอามือก็โกง
มึงก็โกงไอ้เหี้ยคอนเซ็ปต์มันมีง่ายๆอยู่แล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมรถประจวบแม่งแรงทุกคันเลยวะ
ไอ้นี่ขึ้นมาอีกคันหนึ่ง
มามามา เดี๋ยวกูดูทะเบียนอ่ะเนี่ยพี่พันธุ์
เฮ้ยไอ้สัตว์ดูเครื่องก่อนใช่เปล่าเนี่ย ไอ้นี่ร้อยยี่สิบห้าถอยไปเอาร้อยสิบถอยไปถอยไปร้อยยี่สิบห้าไปอยู่ฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นไปรอก่อนไปรอฝั่งนู้นกูว่าแล้วมาแปลกๆไปไปไปเอาร้อยสิบมาก่อน
ร้อยสิบเข้ามาครับร้อยสิบ
ร้อยสิบมา อันนี้อะไรร้อยยี่สิบห้าร้อยสิบเปล่าร้อยสิบมาแบกร้อยสิบมาก่อนร้อยยี่สิบห้ายังไม่ถึงรอบ
เด็กเพชรหรือเด็กประจวบ เด็กเพชรใช่ไหม
เย็ดเคไอ้ที ไอ้ที แม่งกลัวโควิดติดมอไซค์ไอ้สัตว์
กลัวโควิดติดมอไซค์
มามามาเดี๋ยวมาก่อนลงมาก่อนแม่มึงแว้นไม่ได้เอาลูกมาก็ยังดี เฮ้ย เอ่อ กูอยากจะต่อน้ำหนักให้คันนี้ว่ะ เย็ดมา โช้คก็จะแตกยางก็แบน ต่อหนักต่อหนักปะวะ
เฮ้ย ถึงแฟนน้องเขาตัวขนาดนี้ก็ไม่หนักนะ
หนักหัวพ่องอ่ะ
เออใช่ขอบคุณขอบคุณมาก
หัวพ่องมึงอ่ะ หนักหัวพ่องอะนะ
พี่ดูศักดิ์ศรีวันนี้มันยอมกันไม่ได้
ยังไงวะ
เด็กชะอำกับเด็กหนองยะป้องมาเจอกัน
ไอ้ยาเอาเลย
รถเพชรบุรีทั้งคู่ด้วย
เอาเลยเว้ย
อันนี้รถจากไหน ฮะเพชรบุรีด้วยอำเภอ ชะอำโอ้เด็กชะอำเดี๋ยวเด็กชะอำบางลายจบเลย
ไอ้นู่นไอ้นู่นอ่ะไอ้นู่นมาจากไหน
เด็กบ้านแพ้วกิโลนึง
ฮะ เด็กบ้านแพ้วไอ้สัตว์มึงดูดหมามาเนี่ยก่อนมาเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
เชี่ยผมก็ไม่ว่าน้องเขา
ไม่ใช่กันถามมึงดูดมาหรือเปล่าแบ่งกูมั้งกูหาอยู่
อ่ะ อ่ะพร้อมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูกูขออะไรหน่อยได้ป่ะ
อ่ะ
กูขอร้องกันต่อให้นี่สักครึ่งคันได้ไหม
อ่ะได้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 
กูสงสารมากเลยขอครึ่งคันพอมึงเดินหน้ามา
อ่ะแต่รอบนี้นะครับน้องผู้หญิงหอมแก้มน้องผู้ชายครับน้องผู้น้องผู้ชายได้เฉยครับน้องผู้หญิงหอมครับน้องผู้หญิงหอม
อ่ะ เอาหอมเอาหอมหอมเร็ว
แล้ว โอ้โห
โอ้โหเป็นไงธิดาครับธิดาช้างหอมแมมมอสเข้ามาแล้ว
เออที่มึงเคยได้อ้วนกว่านี้อีก
เอา รอรออะไรเร็ว เอ
โอ้โห
อเอาลุย
เอาเด็กชามครับเอาเด็กน้อยยะป้องครับเชิญครับ
กูมีแค่ด้วย
มีแช่ด้วย
เอามึงยังไงฝังเลย
โอ้โห
เฮ้ยถามจริงแม่มึงรู้เนี่ยมาเนี่ย รู้เนี่ยออกสื่อนะเว้ย โดนมากูไม่เกี่ยวนะบอกก่อน
ซีอิ๊วซีอิ๊วยังแขวนไว้ที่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 เต็นท์อยู่เลย
โอ้ไปเฮ้ยเฮ้ย ร้อยสิบอยู่ที่คัน มาสองคันมาสองคันเข้ามาเอาร้อยสิบมาก่อน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I